สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาเที่ยวที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยพามาชมสถานที่แห่งนี้กันแล้ว และที่นี่คือปราสาทนครหลวง ซึ่งบริเวณนี้เป็นมณฑปหน้าปราสาทนครหลวง ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณนี้นะครับ เราจะเข้าไปสักการะหินศิลา ซึ่งมีชื่อเรียกว่าหินศิลาพระจันทร์ลอย โดยมีความเชื่อกันว่าหินก้อนนี้ลอยน้ำมาจากแม่น้ำป่าสัก ซึ่งในขณะนั้นนะครับไม่มีใครสามารถนำหินศิลาแผ่นนี้ขึ้นมาได้ แต่มีพระอาจารย์องค์หนึ่งนะครับที่มีวิทยาคมสามารถนำสายสิญจน์ไปผูกและนำขึ้นมาได้ในเวลาต่อมา ถัดเข้ามาในบริเวณด้านในนะครับ เราจะได้พบกับปราสาทนครหลวง ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงศรีอยุธยา สมัยพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ จากนั้นนะครับมีการบูรณะปรับปรุงสถานที่แห่งนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในขณะนั้น ในวันอนุรักษ์มรดกไทย สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระองค์ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพิธีเปิดปราสาทนครหลวงแห่งนี้ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถเข้าชมสถานที่แห่งนี้ได้ ปราสาทนครหลวงแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาททั้งสี่รอย และองค์พระพิฆเนศที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปีครับ ถัดออกมาจากปราสาทนครหลวงนะครับ เดินทางไม่ถึง ห้า กิโลเมตร ผมแวะมาสักการะองค์พ่อแก่เงินล้าน หรือพ่อปู่ฤาษีเพชรฉลูกันปางตีตะโพน ซึ่งมีความสูงเกือบ แปด เมตรครับ ผมเคยเดินทางมาที่นี่แล้วนะครับ หนึ่งครั้ง และมากราบสักการะขอพร กลับไปถูกรางวัลมีโชคครับ ใครนะครับที่เป็นสายบุญสายมู ผมแนะนำสถานที่แห่งนี้ครับ หากว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับสถานที่แห่งนี้ และได้มาไหว้สักการะที่นี่นะครับ เชื่อว่ากลับไปบ้านต้องมีโชค มีความโชคดี มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนครับ